<laughs> Say hi ครับเพื่อนๆวันนี้มางานแอร์ในหมู่บ้านฮะหมู่บ้านค่อนข้างทันสมัยดีฮะมันจะเป็นสไตล์ เรียกว่าสไตล์เหมือนกับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะเพื่อนๆนะดู <laughs> ปุ๊บเดี๋ยวนะฮะบ้านเขาจะเป็นสไตล์ moment แบบอย่างนี้เลย น่ารักดีฮะ แต่นี่ไม่ใช่บ้านฮะนี่เป็นคล้ายๆกับ ลักษณะของตัวบ้านเขาจะทำเหมือนกับทรงเป็นแบบ เรียกว่าอะไรฮะแนว สไตล์อิตาลีหน่อยเรียกว่า แบบบ้านสวยๆเนาะนะฮะ เขาจะเป็นเหมือนกับใช้ส่วนผสมของกลิ่นอายของ ประเทศบ้านเป็นบ้านเรา <laughs> แต่ว่าพอเห็นเสาไฟต้นนี้รู้ว่าเป็นประเทศไทยเลยฮะเนี่ย <laughs> ถ้ามีเสาไฟต้นนี้ก็จะเหมือนกับเฮ้ย ดูแม่ง คล้ายๆนั่นเลยประเทศนอกเลยโอเคเพื่อนๆ say hi ครับ <laughs> Say hi ครับเพื่อนๆวันนี้มางาน แอร์ในหมู่บ้านฮะหมู่บ้านค่อนข้างทันสมัยดีฮะมันจะเป็นสไตล์ เรียกว่าสไตล์เหมือนกับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะเพื่อนๆนะดู <laughs> ปุ๊บเดี๋ยวนะฮะบ้านเขาจะเป็นสไตล์ moment แบบอย่างนี้เลย น่ารักดีฮะ แต่นี่ไม่ใช่บ้านฮะนี่เป็นคล้ายๆกับ ลักษณะของตัวบ้านเขาจะทำเหมือนกับทรงเป็นแบบ เรียกว่าอะไรฮะแนว สไตล์อิตาลีหน่อยเรียกว่า แบบบ้านสวยๆเนาะนะฮะ เขาจะเป็นเหมือนกับใช้ส่วนผสมของกลิ่นอายของ ประเทศบ้านเป็นบ้านเรา <laughs> แต่ว่าพอเห็นเสาไฟต้นนี้รู้ว่าเป็นประเทศไทยเลยฮะเนี่ย <laughs> ถ้ามีเสาไฟต้นนี้ก็จะเหมือนกับเฮ้ย ดูแม่ง คล้ายๆนั่นเลยประเทศนอกเลยโอเคเพื่อนๆ say hi ครับ